สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand นะครับผม อันนี้พอดีสวัสดีครับควานวิทย์
ครับผม
นี่ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ฝาก ฟักทองมาให้ นะครับ คุณแม่ทัศนีนะครับ
ครับขอบคุณคุณแม่ทัศนีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
นี่นะครับท่านช่วยเหลือชาวช้าง ดี
เดินดีๆนะครับผม
เออนี่นะครับฟักทองจากแม่ทัศนีให้ยายกินดูกินไหม
มาลุ้นกันนะครับผม
นี่ลุ้นลุ้นลุ้น
วันนี้ก็สิบห้าแล้วก็สิบสี่พรุ่งนี้สิบห้า
สิบห้าป่ะ
สิบห้าเนาะวันนี้
สิบหกสิบหกรวย
สิบหกด้วย
อันนี้กิน <laughs> อันนี้กินฟักทองไปก่อน
กินทองมาก่อน
นี่ครับ เดี๋ยววันที่สิบหกก็กินลาบกินก้อยอู้ เป็นตาเหนียวดีแท้
เหนียวครับเหนียว
เนาะ อยาก
ถ้า
ทำของหวาน
ถ้าอย่างนี้เหนียว
เหนียวใช่ไหม
เหนียวเหนียว
มันดูดูยังไง
ดูตรงเปลือก
อ๋อ
อย่างนี้จะกรอบจะเหนียว
โอ้นี่นะครับ
เอาจริงๆ
เจ้าของเจ้าของสวนหนาไอ้นี่มาทำเอง
นี่ เนี่ยจะเหนียว
นี่
ถ้ามันกรอบจะเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ อ่ะลองลองดู ลองให้ยายดาวเรืองกินดู
อ่ะหลับตาดูอ่ะยายบอกอ่ะเล็กๆก็ได้งั้นนะ ยายบอกเล็กๆได้
โอ้ยกินนั่นก็กินได้หวะ
ใหญ่เกินไป
บ่กลัวยายเคี้ยวไม่ละเอียดบ่
ครับก็มีบ้าง
อ่ะลองดูอ่ะ
ได้
นี่
กินไหม
ละออยจริง
เอากินเป็นด้วย
กิน ลองแบ่งยายพูนซับดู
ลองกัดเคี้ยวกัน โอเค
ไม่สารอาหารเยอะนะฟักทองเนี่ยเรา ถ้าอยากให้ดีเราเรามาต้มแล้วก็บด ช้างที่อายุเยอะๆนะครับ
เหมือนทำของยายแสงเดือนนะไม่มีไฟ
เออเออช้างที่ไม่มีฟันนะเขาจะต้มพวกฟักทองพวกเนี่ยรวมกระรำกับหัวอาหาร
เป็นไงเชฟ
เออ แล้ว
แล้วก็ปั้นพวกกล้วยพวกอะไรใส่ด้วย
เป็นก้อนให้
เออเป็นก้อนนะให้กิน แต่อันนี้ช้างคือยังมีฟันอยู่ไม่ถึงกับต้องบดขนาดนั้น
ใช่
ครับ
เออกินได้
ครับอันนี้ก็เป็นช้างตกงานนะครับมาจากวัดสมานนะครับต้อง
ที่จะ
ขอบคุณคุณแม่ทัศนีนะครับ ที่ส่งฟักทองมาให้ กินไหมวิทย์
กินครับ
กินเนาะ ช้างอยู่ในบ้านนี้กี่เชือก
สี่ครับสี่
สี่เชือกว่ะอืม
หนึ่งสอง สามสี่
สอง สี่
ติดกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามีเชือกไหนบ้างวันนี้มา ดูคุณยายดาวเรือง นะครับ
อ่ะ
ชอบไหม เอ๊มันตุยเลยสิยาย ยายบอกว่าถ้าอยากให้ดีต้องเอาไปบวช ทำของหวานให้ยายกินด้วย
โอเคเนาะ โอ้ฟักทองหวาน ทองเหลือง
นอนดีไหมกลางคืน
ดีครับดี
นอนเนาะเริ่มชินสถานที่แล้ว
นอนสองข้าง
อืม
อยู่วัดนอนไม่ได้น้ำท่วม
โอ้ ใครนอนเฝ้านี่
นี่ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองป่ะ
แต่ผู้ปกครองนอนเฝ้า
ตาบุญนอนเฝ้านะครับ
แต่ว่า มี มีลูกน้องนะ
แม่บ้านไม่ได้เฝ้านะมีน้องนะครับ
มีน้อง ท้องโตไม่กล้าให้นอนนะไม่กล้านอน
ครับก็ต้อง
ยามันเยอะเอาทั้งคืน
<laughs> อ่ะ อร่อยเลยเดี๋ยวลองยายกลายพูนซับดูกินไหม สักหน่อยหนึ่ง
กินครับ
เออแล้วคุณยายพูนซับ ก็เป็นช้างที่อายุเยอะอีกหนึ่งเชือก อายุน่าจะเยอะกว่ายายดาวเรืองนะวิทย์
อ่อนกว่า
อ่อนกว่าป่ะ โอ้ อ่อนกว่านะครับเป็น
ช้างเหมือนช้างหักแรงมาเยอะ
ทำใช้ ทำงานหนักเมื่อเมื่อก่อนนะครับ เฮ้ยอร่อยเลยเป็นช้างที่นิสัยดีหนึ่งเชือกนะครับ
อ่าเก็บยายเก็บเก็บ
กินไหมนี่
ยายเคยกินสาวเหนือกินไม่สาวเหนือ
ฟักทองนี่ยาย ลองดูอาร์ม
ถ้ากิน
สารอาหารเยอะนะ ซึ่งใช้กลัวใส่ยาให้กินหรือเปล่ากินยายากไหม
ยากยาก
เออนั่นแหละถึงว่านะ
กล้วยจะให้กินเป็นวีนี่ไม่กินจะบีบแล้วก็กินแต่เนื้อ
อ๋อ
เปลือกไม่กิน
อันนี้ก็ตกงานมาจากวัดสมานเหมือนกันนะครับวันนี้พาแม่มาเยี่ยม
กลัวใส่ยา
อีกหนึ่งเชือกหนึ่ง เอาข้าไว้ทำไมยาย กินสิ อ้าม
เอ๊ะ
ห่วย ผู้สงสัยไม่กิน
เราโดนยา
บาง อ้าวดมแล้วดมอีกนะอัพ เขาคือเขาเขากลัวว่าเราจะใส่พวกยาพวกอะไรให้กินนะครับ เขาจะบีบดู
ถ้ากินให้กินในปากกอดงวงไว้
อ๋อ
อืม
ไม่ให้เขาดม
ให้กินยาถ้าพยาธิยาอะไรจะเกิดมา
โอ้
กินปั๊บกอดงวงไว้แล้วก็จะกลืนเข้าไป
ให้ให้เรายัดเข้าปากเลย
เออยัดเข้าปาก
อย่าให้งวงเขาดมได้ถ้าได้กลิ่นยานี่จะคายออก
คายออก
นี่นะครับ พอรู้ว่าไม่มียาก็กินแล้วนะครับ ดูฟังจากเสียงเคี้ยว นี่เป็นช้างที่ผิวดำ ดีมากอีกหนึ่งเชือกนะครับ อุ้ยวิตกมัน
ออกแล้วนะ
ออกขี้ไก่เลยนะครับ
เมือกตกมากแล้ว
อยากได้แฟนวะยาย
แล้วก็ข้ามชีไป ว่ายว่ายข้ามว่ายข้ามไอ ชีไปทางสุรินทร์
ไปสุรินทร์มา
ไหนกันไป
อร่อยเลยนะครับคุณยาย นะครับต้องขอบคุณสับปะรดไอ้ ต้องขอบคุณฟักทองนะครับจากคุณแม่ทัศนีรอบก่อนก็ฝากอ่ายสับปะรดมานะคุณแม่ทัศนีท่านก็ฝากมาเหมือนกันนะครับต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่เมตตาเจ้าช้างด้วยดีเสมอมานะครับเดี๋ยวพาไปชมอีกสองเชือกนะครับแม่ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เรามาเจอช้าง อีกหนึ่งเชือกนะครับ แต่ไม่เจอควานเขา นี่ก็เป็นช้างตกงานเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่เจอควาน ไม่รู้ควานไปไหน เฮ้ย ทำไมมองหน้าเราอย่างนั้น เฮ้ย เต้นดีมากนะครับ กูเปิดหู เปิดหูใหญ่ใส่เราด้วย อืม ควานเขาไปไหนเนาะนะ ลอง เอาอาหารให้กินดู ดูทำเฮ้ย เขาได้ไหมเนี่ย ดูการกิน การมะพร้าว เดี๋ยวเราไป เห็นบอกว่าอยู่ละแวกแถวนี้มีอีกเชือกหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไป ดูนะครับเผื่อเจอเจ้าของเขานะครับ <laughs> นะครับนี่อีกหนึ่งเชือกนะครับ อันนี้เป็นช้างที่อยู่
สวัสดีค่ะ
ครับผมบ้านบิง นะครับเป็นช้างตกงาน อีกหนึ่งเชือกอันนี้เดินทางมาพร้อมกันกับผมเลยเนาะ วันวันเดินทาง
จ้า ไงพรมเนี่ยนู้นให้
อืม
วันเดียวกัน
ครับ
สงสัยไม่กินละมั้งนี่ใกล้ที่ด้วยนี่ที่ไปเกี่ยวมา
อืมจนให้กินกลางคืนสงสัยอิ่ม
เออ
นะครับ น้องได้กี่ปีแล้วครับนี่อายุ
เจ็ดปีเดือนตุลานี้ก็แปดปีวันที่สองตุลา
อ๋อสองตุลานี่ครบแปดปี
ครบแปดปี
นะครับ ครบแปดปีแล้วนะครับโตเนอะโตขึ้นเยอะเลยนะครับ
ไม่ได้ทำงานด้วยเนาะ
เออไม่ได้ทำงาน
กินหญ้าอย่างเดียว
ก็ ชื่อว่าน้อง
เกสร
เกสรนะครับน้องเกสรเกิดกับพ่อ พ่อเขาชื่ออะไรนะ
ไก่เบิร์ด
พลายเบิร์ดนะครับกับ
อยู่สวนนงนุช
อืมกับแม่พัง แม่เขาชื่ออะไร
แม่พัง ไอ้ อะไรแม่ อืม แม่อิน เออวันเพ็ญแม่วันเพ็ญ
อ๋อวันเพ็ญ อ๋อเอาพ่อแม่เดียวกันกับกับพรชัยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เป็นน้องพรชัย
เนาะเป็น เป็นน้องต่อจากพรชัยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ต่ออีกสอง ติดมาต่อติด
อืม
มีนูเซนนะมีโอ้ยมีซ่าบอก
อ่ะ
เฮ้ยมันแม่น
อ่านุ่มมันเมน
<laughs>
อันนี้อันนี้ต่อเลย อันนี้แหละต่อพรชัยเลยเชือกนี้แหละ
ไม่ใช่นะน่าจะอีกตัวนึงเขาขายแล้วบอก
คู่คู่มันอันนั้นเกิดกับแม่น้องเมย์เหมือนกันคู่กันเอออันนั้นใบบัว
อ๋อ อืม
นี่นะครับ
วันเขาอะไรนะ น้ำว้าบอกน้องน้ำว้า
อืมอืมอืมใช่ วันน้ำน้ำว้า
โอ้น้ำว้าโกนวันนิสา
วันพิสาใช่วันพิสาเป็นลูกน้องเมย์ อันนี้มาเจอเกสรนะครับ
เกสรเป็นน้องพรชัย
ครับ อู้โตขึ้นเยอะสูงเยอะนะครับแปดปีแล้ว
ครบแปดปีเดือนตุลานี่แหละ
ครับสองสองตุลา
สองตุลา
เออพอดี นะครับบ้าน มากมี จะจัดวันเกิด
วันไหน
วันเกิด อามันนี่วันวันที่ยี่สิบสองตุลาเดี๋ยวจะมีสับปะรด ปั่นปันสุกเดี๋ยวจะแจกจ่ายช้างตกงานนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาเจอนะครับช้างตกงานอยู่นี่ก็
อ๋อเดือนเดือนตุลาพ่อง
ยี่สิบสองตุลา
สองตุลา
ครับ
สองตุลา
อันนี้สองตุลาอันนี้มีมีมีศักดิ์เป็นอาเด้เนาะ
ใช่
เป็นอามันนี่นะครับแม่คือเกิด
เพราะมันนี่เป็นลูก
เป็นลูกพรชัย
ไทย
ใช่ครับอันนี้เป็นน้องของพรชัยโอ้เจอญาติเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวไปไปร่วมงานมั้งไปได้ไหม
ประมาณนั้นกูเอง
<laughs> ต้องให้ให้ให้ตาขี่ไปนะครับคือตาตาขี่ได้นะ เดี๋ยว ถ้าสะดวกก็ไปนะเจอเจออาด้วย อยากจะได้ไปร่วมญาติกันให้เขาพี่น้องเขาญาติเขาได้เจอกันนะวัน วันเกิดเขาวันสำคัญเพราะว่าเราจัดโครงการ สับปะรดนะครับช่วย ปันสุขนะครับช่วยช้างตกงานนี่แหละ ก็มีแม่ๆสนับสนุนมาอยู่ เกือบจะได้เต็มคันรถหนึ่งแล้วว่าจะหาได้ให้ได้สัก สองคันรถนะครับสองรถสิบล้อ ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น คะแนนนะครับ ก็แม่ๆพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะอยากจะร่วม นะครับ สมทบนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับผม วันนี้เราก็มาเจอญาตินะครับแล้วก็สับปะรดก็จะแบ่งช้างตกงานนะครับที่แม่ๆเห็นนะครับ ก็ ร่วมสมทบได้นะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตแม่ๆปิด คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ชอบโครงการนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ